แล้วค่ะ ความรักโสดค่ะ ชื่อ ส้มโอใช่ไหมอะ
ถ้าเจอคนมีตังเข้ามานะเนี่ย นะ
เจอคนมีตังมาเปย์นะคะ โสดส้มโอโสด3 วันนี้ค่ะ เจอคนมีตังมาเปย์ค่ะ โสด ส้มโอนะคะ
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์วันจันทร์สีวันจันทร์จะถูกหวยไหมแชร์แล้วแชร์จริงเห็นแล้วเห็นผู้แชร์ ไม่ถูกอ่ะไพ่ว่าไม่ถูกไพ่เป็นห้าไม้เท้าไม่ถูกจะถูกกินซะมากกว่า
ค่ะกิฟต์การเงินค่ะ กิฟต์การเงิน
มีเงินเข้ามานะกิฟ
อะไรอ่ะ โอ้โหระดับ10 เหรียญ
มีเงินเข้ามามีเงินเข้ามานะกิฟ
ระดับ10 เหรียญ
กิฟมีเงินเข้ามานะ
ก้อนเลยล่ะก้อนใหญ่สำหรับคุณนะ
แล้ว เจ้าทั้งหลาย
คุณแก้มค่ะคุณแก้มแชร์ยังคะแชร์แล้วนะคะ แก้มคนนี้ถ้าจีบจะสมหวังไหมคะ
ดูนะ3 วันนี้นะ
แก้มคนนี้ถ้าจีบสมหวังไหมคือเดอะสตาร์มันดีทุกเรื่องไงยกเว้นความรักอะค่ะ สตาร์ที่สมหวังนะยกเว้นความรักอะค่ะ เลยไม่รู้จะพูดยังไงสมหวัง
ไพ่มันบอกว่าคุยกันรู้เรื่องแต่มันต้องแบบแยกกันอยู่ก่อนระยะแรกไพ่ไว้เป็นอย่างนั้นนะไพ่3 วันนี้นะหมายถึงว่าถ้าคุยกันนะมันดูดีมีสไตล์ นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าไพ่ใบเนี้ย มันส่งกำลังเรื่องตอนจีบแต่เรื่องอยู่ด้วยกันอีกเรื่องนะว่าไปเรื่อง <laughs> ไปจีบได้เหรอ นะดูดีมีสไตล์ เร็ว เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
คุณจิ๊บแชร์ยังคะของขวัญใจส้ม อะไรก็ได้นะคะส่งมา คุณจิ๊บ อะไรแข้งเหรอ
อะไร
แซงเหรอ
ยังไง